ยกมือขึ้น
เหมือนกันหมด
ตอนนี้เราอยู่ที่
ทะเลสาบทุ่งกุลา
ทะเลสาบทุ่งกะลามาชมบรรยากาศกันครับ
นะครับ วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยว ทะเลสาบนะครับ ทุ่งกุลานะครับแถวชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นดินแดนของทุ่งกุลาร้องไห้ที่ล่ำลือกันนักกันหนาว่าเคยแห้งแล้งมาก่อนครับ ครับนำโดยน้องสิริพรรษาแข็งกล้านะครับ อันนี้เล่นน้ำทั้งวันเลย บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ น้ำเขียวใสนะครับท้องฟ้า สีครามสวยงาม เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บเอาก็ได้ ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ
ลุงแดงเอาไปไหน
เป็นไงครับแบมบู
บูแบม
เพลิดเพลินไหมครับ นะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
เราจะดูกับลุงแดงมากเลยทีมลุงแดงฟิวเลย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ไหนไม่รู้
เป็นไงครับ
ยอด
เป็นไงน้ำเย็นไหม
เย็นเฉียบเลย
เย็นเฉียบเลย ว่ายมาว่ายมา ครับสถานที่ท่องเที่ยว ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นทะเลสาบทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ
ไม่มีอะไร
เอาขึ้นมาฮึบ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 อ่ะฮึบ จมแล้วจมไปแล้วครับจมไปแล้ว นะครับบรรยากาศนะก็มี เรือ เดี๋ยวเปาจะพาไปเล่นสไลเดอร์โดดน้ำครับ
แดงตะปูยาวเหยียดเลย
อยู่ตรงไหนครับ อ๋อ ระวังนะครับ
แค่นี้ก็ตัวสั่นละ ลงไปจะสั่นแค่ไหน
เปาสู้สู้ฮูบ บุ๋ม ดังจมเลย ช้างน้อยตกน้ำ ช้างน้อยตกน้ำ คลิปที่สองนะครับ เอาละครับ น้องอังเปานะครับจากซอยบางปลายี่สิบสองส่งเข้าประกวดนะครับ จากกระโดดน้ำจากความสูงระดับน้ำทะเลดูดูกะระยะจากสายตาแล้วก็ประมาณสามเมตร
ขออันนี้ก่อน
เอาตรงนี้เอาโดดตรงนี้
ขออันนี้ก่อน
เอาสไลเดอร์เหรอ
ขอสไลเดอร์ก่อนแล้วค่อยโดด
สไลเดอร์เหรอเอาเดอร์ก็เดอร์
ขอให้จุ่มน้ำก่อน
อ่าเดี๋ยวขอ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 ขึ้นไปดูสไลเดอร์หน่อยครับว่าร่องมันลึกแค่ไหนฮะ
เออ
โอ้จม ลงไปแล้ว เป็นไงครับเย็นไหมครับ บรรยากาศรอบ ทะเลสาบนะครับทุ่งกุลา เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับนักท่องเที่ยวก็ ยังบางตาอยู่นะครับหลังจากที่ โควิดซานะครับ ขึ้นไหนทีนี้ขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนครับ ขึ้นที่เดิม โอ้เป็ดลอยน้ำมาแล้วนะเป็ด เป็ดไข่เนาะ ลอยน้ำมาครับเราเจอเป็ดลอยน้ำมามาทางนี้แล้วเป็ดมาทางนี้แล้ว เป็ดมาทางนี้แล้ว โอ้แล้วก็ถึงฝั่งจนได้ครับ เอาว่ายมาเร็วว่ายมาเลย ครับเป็ดลอยมาจากฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับน้องอังเปาครับวันนี้มาเที่ยวที่ทุ่งกะลานะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ พูดอะไรถึงญาติพี่น้องหน่อยครับก่อนที่จะกระโดดครับ
แดงเป็นคนชวนโดดครับ
ครับ รู้สึกมั่นใจไหมครับงานนี้ฮะ
ไม่ครับจมน้ำขึ้นมา
มั่นใจแค่ไหนฮะ
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากกาว่าจะกระโดดลงไปเนี่ยกาว่าจะเอาตัวขึ้นมาได้ไหมจะจมน้ำไหมฮะ ในชีวิตเคยกระโดดมาก่อนไหมครับ เคยใช่ไหมครับ ก็เลยมั่นใจใช่ไหมครับ งั้นลองกระโดดให้ชมหน่อยครับ เอาเลยครับ พร้อมแล้วก็ ฮึบ
อู้ ยูฮูยูฮู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นิ่มเหรอ เจียมเจียมเหรอ
เอาหนูดู หนูลงแบบเนี้ย
มันต้องขึ้นไปลงข้างบนดีกว่ามั้ง
โน่นโน่นโน่น
ทีเดียวเลย
โน่นโน่นลุงแดงเนาะ
เออ
เอาหนูขึ้นก่อนหนูไม่อยากขึ้นบันไดอ่ะ
นี่ไม่ ต้องเหมือนพี่เปาพี่เปายังแบบ อ่านะพี่แบมจะลงนะครับอ่าหนึ่งสองสามฮึบ
เออ
ตัดสินใจอยู่ครับกำลังทำใจครับ
เอาว่ะ
กำลังจะทำใจครับเพราะว่าเป็นการสัมผัสกับน้ำในรอบสิบห้าปีนะครับตั้งแต่ ออก จากท้องพ่อท้องแม่มาก็
ไปครับจังหวะนี้ครับ
อ่ะ ลงเลยครับ เอาพี่แบมหนึ่งสองฮึบ
เอ้าแดง
เฮ้ยน้ำไหลลงลงติดกล้องแล้วเฮ้ย
เอาอีกสักรอบอีกสักรอบผ่านอีกสักรอบ
อ่าพี่แบมครับเชิญครับ โชว์หน่อยครับ
ถ้าลงกลับด้วยหนูหัวร้อนอยู่
เอาลงแล้วอืม ลงแบบเจียมเจียมครับเหมือนนางเงือกน้อยนะครับ
แต่หนูลงแบบอัลติเมท
เอานะครับวันนี้ข้างบนลงแบบอัลติเมทนะครับเอาหนึ่งสองหนึ่งสอง action โอ้โห โอ้ ลงแบบ hardcore มาก อย่างนี้สิ
เขาเรียกว่า
อือหือ
ผู้หญิงตัวจริง
ฮะ ตกลงน้ำมันเย็นเลยกลัวเหรอ แบมทำไมสั่นอย่างนั้นล่ะลูกเฮ้ย
แบมมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยดูสั่นยิกๆเลยเฮ้ย เฮ้ย
มาดิ
ไปแกล้งพี่แบมอย่าไปแกล้งเขา สาต้องลงสาต้องใส่เสื้อสาไม่ยอมใส่เสื้อ
โอ้ย พี่แบมเป็นไรอ่ะ พี่แบมเป็นไร
ก็อย่างอย่างที่บอกอย่างที่บอกครับพี่แบมยังไม่ได้ฉีดยาฉีดยากันนะโรคพิษสุนัขบ้าก็จะมีอาการการกลัวน้ำเป็นธรรมดา อ่าน้องพรรษาก็ลงไปแล้วโอ้โหน้องพรรษา
นี่พี่แบมเห็นน้องไหมเนี่ยน้องยังกล้าลงเลยนะเนี่ย จะลงไปดิน้ำมันไม่ลึกหรอกถ้ามีชูชีพอะพี่แบม
น้องพรรษาก็ลงไปแล้วครับน้องพรรษาครับ
ไปชูชีพไม่ต้องกลัวหรอก เออน่ะเชื่อหนู เชื่อหนูเชื่อหนู
เชื่อหนู
เชื่อหนูไม่จมไม่จม ขนาดเสื้อ
อยู่มันเป็นไรหรอกลูก
แบมว่ายน้ำไม่เป็นเหรอแบม
หนูเป็น